โอเคครับ ก็สวัสดีนักศึกษา ทุกคนนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นครั้งแรกเนาะของรายวิชาการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ นะครับ ซึ่งก็เป็นวันหนึ่งที่เราได้มาพบกันอีกนะฮะ สำหรับวันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ครูก็จะมาชี้แจงนะครับ วิธีการเรียนรายวิชานี้นะครับ แนะนำจุดประสงค์รายวิชานะครับ รวมไปถึงการแบ่งคะแนนนะครับ การเก็บคะแนน แล้วก็งานที่ต้องทำในรายวิชานี้นะครับ ให้กับนักเรียนได้ ทำความเข้าใจกันก่อนในวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะยังไม่มีอะไรมากเนาะ หรือจะลุยกันเลย
อากาศหนาวครับอาจารย์
อากาศ อากาศไม่ค่อยดีใช่ไหม
หายใจไม่ออกครับ
<laughs> ไม่เป็นไรครับ วันนี้เป็นการเจอกันครั้งแรกนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า เพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ โอเคฮะ อันดับแรกครับ ครูก็รบกวนให้ทุกคนครับเข้าชั้นเรียนก่อนใช่ไหมครับ เข้าชั้นเรียน ตอนนี้ทุกคนเข้าหรือยังครับผม
ยังมีแต่บางคน
เข้าหรือยัง อ่า เข้าหรือยังครับ อ่า เข้าก่อนนะครับใน Google Classroom นะครับ อันนี้เป็นรหัสเข้าชั้นเรียนนะครับ ก็ทุกวิชาที่เรียนกับครูนะครับ ก็จะต้อง ล็อกอินด้วยอีเมลของ Gmail นะครับ แล้วก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Google Classroom นะครับ เพราะว่างานทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ที่เธอต้องส่งครู ต้องกระทำนะครับ หรือส่งในชั้นเรียนที่เรียกว่าชั้นเรียนออนไลน์นั่นเองนะครับ และงานทุกสิ่งทุกอย่างของเธอก็จะโชว์นะครับ โชว์คะแนนนะครับ แสดงถึงความก้าวหน้าของเธอด้วยนะครับ ว่าเธอขาดส่งงานอะไรหรือยังไม่ส่งงานอะไรนะครับ มันก็แสดงทั้งหมดในระบบนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นข้อดีนะครับของโปรแกรมที่ครูนำมาใช้ นะฮะ โอเคก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยดีกว่านะครับ ว่าวิชานี้เราจะเรียนอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวฟังครูเนาะ นะครับ รายวิชานี้นะครับ ชื่อว่ารายวิชาการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ รหัส สามศูนย์สองศูนย์สี่ สองศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ เป็นรายวิชาตามหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือปวสครับ สาขาวิชาของเราชื่อสาขาวิชาอะไรไหนมีใครจำได้บ้างลองบอกคุณหน่อย
เทคโนโลยีธุรกิจ
อะไรต่อครับ สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลนะครับ นะสาขางานธุรกิจดิจิทัลนะครับจำไว้นะ จำให้แม่นนะครับเราเป็นรุ่นแรกของ สาขาวิชานี้เข้าใจไหมครับดังนั้นเราต้องทำให้มันเป็นไงครับ ให้ ให้ดีที่สุดอ่าเราถือว่าเป็นรุ่นแรกนะจงภูมิใจนะครับเป็นรุ่นแรก นะครับตอนแรกจะเป็นสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับแต่คิดไปคิดมามันก็เทคโนโลยีนำหน้าอยู่มันก็เท่อยู่ใช่ไหมพอได้ใช่ไหม นะครับ เบื่อยังคำว่าคอมพิวเตอร์เรียนมาสามปีใช่ไหมลูกเนาะ <laughs> เปลี่ยนเปลี่ยนใหม่บ้างนะครับเปลี่ยนใหม่ดังนั้นครับทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเปลี่ยนใหม่หมดนะครับสมกับชื่อคำว่าเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลนั่นเอง นะครับ สำหรับวิชานี้ครับหลักๆเลยนะครับก็จะ มีจุดประสงค์นะครับให้นักศึกษาทุกคนนะครับมีความรู้ความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับหลักการและขั้นตอนในการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุนะครับการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุจะแตกต่างกับการเขียนโปรแกรมที่เราเรียนมาเมื่อปวชนะ นะครับซึ่งโปรแกรมที่ใช้ก็แตกต่างกันมากเลย นะครับ สำหรับโปรแกรมนะครับที่ครูจะเอามาใช้ในคอร์สนี้นะครับก็คือเป็นโปรแกรม นะครับที่ชื่อว่าโปรแกรม NetBeans นะฮะ ก็จริงๆเอาไว้เขียนภาษาอะไรครับที่เราใช้ก็คือภาษา Java นะเรียนภาษา Java นะวิชานี้ นะครับ อันที่สองครับจุดประสงค์ของรายวิชาครับก็คือให้นักเรียนนะครับสามารถที่จะเขียนโปรแกรมขนาดเล็กสำหรับธุรกิจได้นะครับนั่นหมายความว่า ผลลัพธ์ของรายวิชานี้ก็คือนักศึกษาทุกคนต้องทำอะไรได้ครับ เขียนโปรแกรม นะครับอย่างน้อยก็คือโปรแกรมหนึ่งโปรแกรมที่เป็นโปรแกรมขนาดเล็กสำหรับธุรกิจได้ นะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นโปรแกรมคำนวณค่างวดรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับโปรแกรมขายหน้าร้านอย่างย่อ นะครับโปรแกรมคำนวณ บางสิ่งบางอย่างนะครับที่มันคือปัญหาในชีวิตประจำวันนะ ฮะได้อะไรลักษณะนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวเราก็ค่อยมาศึกษากันนะฮะและสุดท้ายครับก็เป็นเรื่องของ การปฏิบัติงานด้วยความรับผิดชอบซื่อสัตย์และก็ละเอียดรอบคอบนะครับซึ่งตรงนี้ก็คือจิตพิสัยของนักศึกษาทุกคนนั่นเองครับ โอเค สำหรับนะครับหัวข้อที่เราจะเรียนในรายวิชานี้นะครับหลักๆก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็จะเป็นพื้นฐานของการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุนะครับซึ่งจริงๆแล้วอ่ะนะครับวิชานี้ถือว่าเป็นวิชาที่ใหม่ นะครับวิชาที่ใหม่นะครับแล้วมันก็มีความยากในระดับกลางเข้าใจนะครับว่ากลางเป็นไงตอนเรียนปวชเราเรียนภาษาอะไรมาครับ ภาษา C ใช่ไหมภาษา C เป็นระดับ ระดับเบื้องต้น นะครับภาษา C เป็น ระดับเบื้องต้นนะครับ เรียนกับอาจารย์อาจารย์อะไรนะ เรียนกับอาจารย์อะไรตะวัน
จำอะไรครับ
ภาษา C เรียนกับอาจารย์อะไร เรียนกับอาจารย์เต้นะครับนั่นแหละถ้าเธอเข้าใจโปรแกรมภาษา C วิชานี้เบิร์ดเบิร์ด แต่ถ้าเธอไม่เข้าใจภาษา C วิชานี้โคตรยากเลย <laughs> เข้าใจปะ นะครับดังนั้นนะครับไม่ต้องกังวลนะครับไม่ต้องกังวลนะครับเรา จะดูตาม ประสิทธิภาพของพวกเธอเองนะครับว่าจะถึงขั้นไหน นะฮะในตัวนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ ครูจะไม่ทิ้งพวกเธอปล่อยลอยแพแน่นอน นะครับ โอเคฮะ คราวนี้หน่วยการเรียนของเราทั้งหมดจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดแปดหน่วยการเรียนนะครับแปดหน่วยการเรียนนะครับพูดง่ายคือ มีเนื้อหาอยู่ทั้งหมดแปด แปดหัวข้อ นะครับแปดหัวข้อครับแล้วหัวข้อสุดท้ายก็คือเป็นหัวข้อ กรณีศึกษาครับก็คือให้พวกเธอทำมินิโปรเจกต์ขึ้นมานะครับมินิโปรเจกต์ซึ่งมินิโปรเจกต์นะครับเมื่อขึ้นปวสแล้วโปรเจกต์ก็ต้องเป็นแบบแบบคู่หรือแบบเดียว แบบคู่หรือแบบเดียว แบบเดียว นะครับต้องเป็นงานรายบุคคลครับเมื่อขึ้นปวสแล้วนะครับไม่คู่แล้วนะฮะแล้วครูบอกไว้เลยครับเทอมหน้าเรียนวิชาโปรเจกต์กับครูเข้าใจไหมเรียนวิชาโปรเจกต์กับครูโปรเจกต์เดี่ยวสถานเดียวครับไม่มีคู่ทั้งนั้น นะครับแจ้งไว้เลยนะครับ แจ้งไว้เลยนะฮะ นะอันนี้บอกไว้เลยครับเป็นโปรเจกต์เดี่ยวสถานเดียวนะครับไม่มีโปรเจกต์คู่ละนะครับเหมือนตอนปวชที่เธอเรียนมานะครับ โปรเจกต์เธออาจจะประยุกต์ใช้จากโปรแกรมนะครับในรายวิชานี้หรือ อาจจะใช้อีกรายวิชาหนึ่งคือวิชาอะไรนะฮะที่เรียนกับครูไปเมื่อวันก่อน เว็บใช่ไหม นะครับเว็บไซต์การสร้างเว็บไซต์ในงานธุรกิจนั่นเองนะครับอาจจะเป็นเว็บขายของก็ได้ หรือจะเป็นเขียนโปรแกรมจากวิชานี้ก็ได้ให้คิดไว้นะครับเทอมหน้าเรียนโปรเจกต์กับครูแน่นอน นะฮะ โอเค ครับ อ่ะคราวนี้นะครับครูคิดว่า นักเรียนนะครับนักศึกษาทุกคนคงจะเข้าชั้นเรียนแล้วใช่ไหมครับเข้าแล้วใช่ไหม เข้าแล้วนะอ่ะเข้าแล้วนะครับเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของการแบ่งสัดส่วนคะแนนให้เธอฟังก่อนนะครับและการปฏิบัติในชั้นเรียนให้กับพวกเธอฟัง นะครับอ่ะเดี๋ยวคราวนี้ครูปิดตัวนี้ไปก่อนเนาะอ่ะคราวนี้มาดูกันเลยครับ เมื่อเข้ามาในชั้นเรียนครับก็จะพบกับหน้านี้ใช่ไหมครับหน้านี้เนาะนะครับ อ่ะโอเคก็จะประมาณลักษณะนี้ครับ สิ่งที่เธอต้องไปทำก็คือเธอต้องคลิกตรงนี้ครับงานของชั้นเรียนนะฮะงานของชั้นเรียนตอนนี้สังเกตดูว่าครูได้มีกี่ กี่หัวข้อให้เธอทำณปัจจุบัน สองใช่ไหมสองนะครับสองหัวข้อในปัจจุบันครับก็คืออันแรกครับก็คือเช็คชื่อครับให้เธอเข้าไปเช็คชื่อก่อนโอ้เช็คหมดแล้วสิบสี่คนดีมาก นะครับโอเคนะเช็คแล้วใช่ไหมครับ สี่คนและอีกอันนึงก็คือแบบทดสอบหน่วยที่หนึ่งครับจริงๆคือเนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้ นะครับเรียนในวันนี้แต่ในนี้ครับก็ให้ทำไปก่อนเลยก็ได้ นะครับครูจะอธิบายเบื้องต้นไปก่อนนะครับเกี่ยวกับหัวข้อในวันนี้นั่นเอง ครับ โอเค สำหรับนะครับแบบทดสอบหลังเรียนเธอทำได้อ่านี่ไงมีคนทำมาแล้วกี่คนเนี่ยสองคนใช่ไหมสองคนนะก็ให้เข้าไปทำนะครับทำได้คนละหนึ่งครั้งนะครับทำได้คนละหนึ่งครั้งนะครับ นะครับซึ่งคะแนนนี้ก็เดี๋ยวครูจะลงไว้ให้นะครับ โอเค นะฮะอ่ะคราวนี้สิ่งที่ครูอยากจะพูดในวันนี้ก็คือการเรียนในรายวิชาครับอ่ะคราวนี้ครูจะให้ดูสัดส่วนคะแนนก่อนนะครับ สัดส่วนคะแนนรายวิชานี้เป็นแบบนี้ครับ นะฮะคะแนนจิตพิสัยครับยี่สิบคะแนน นะครับคือคะแนนที่เธอจะได้มาจากอะไรครับได้จากการส่งงานได้จากการเข้าเรียนจากการเช็คชื่อ นะครับทุกอย่างครับ นำมารวมกันอย่างเช่นครูเช็คชื่อในระบบเนี่ยรวมกันแล้วสิบครั้ง นะครับใครได้สิบครั้งก็ได้คะแนนเต็มไป ง่ายไหม ง่ายไหมครับคะแนนจิตพิสัย นะฮะสองครับคะแนนใบงานก็คืออะไรครับจากงานที่ครูมอบหมายให้พวกเธอนั่นเอง นะครับก็สี่สิบคะแนนถือว่าเยอะมากดังนั้นครับ ตัวนี้จะเป็นคะแนนที่ทำให้เธอได้เกรดดี นะครับครูก็บอกไว้เลยนะฮะ ถัดมาครับอันที่สามครับแบบทดสอบหลังเรียนก็คือแบบทดสอบประจำหน่วยทุกหน่วยฮะ นะครับพยายามทำคะแนนให้ได้เยอะๆแต่พยายามทำให้ได้ด้วยตัวเองครับทำไมครูให้คะแนนน้อยเพราะอะไรครับเพราะมันสามารถที่จะลอกกันได้ ใช่ไม่ใช่ นะครับมันสามารถลอกกันได้ นะครับดังนั้นครูก็ให้คะแนนอยู่ที่ยี่สิบคะแนนเท่านั้นเอง นะครับดังนั้นก็พยายามตั้งใจครับแต่ต้องพยายามทำเองนะฮะเพราะ แบบทดสอบต่างๆครูจะเลือกเอาไปออกข้อสอบปลายภาคให้พวกเธอด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็คือยี่สิบคะแนนนั่นเองนะครับตรงนี้นะรวมแล้วก็เป็นหนึ่งร้อยคะแนนนะครับอันนี้คือสัดส่วนนะฮะมีใครอยากจะขอเปลี่ยนสัดส่วนคะแนนอีกไหมครับ ยกมือได้เลยนะครับยกมือได้เลยตะวันเปลี่ยนอะไรไหม คะแนนนี่ไงสัดส่วนคะแนน ฮะ จี พี ใส่ห้าสิบเอาเอาขอมาครูให้ได้นะ แต่ถ้าใครไม่เข้าเรียนปุ๊บเนี่ยจมเลยนะคะแนนอ่ะเออ แบบพรศินีอย่างเงี้ยนะ เออก็นั่นแหละนะครับเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวก็ไม่เข้าเรียนแล้ว ใช่ไหมอ๋อโอ้โอ้โอ้ <laughs> นะครับอ่ะโอเคประมาณนี้เนาะก็น่าจะลงตัวใช่ไหมครับเนาะได้นะเท่านี้ ดังนั้นสัดส่วนคะแนนหลักๆก็คืออยู่ที่อะไรครับใบงานเลยใช่ไหมฮะใบงานกับจิตพิสัยเธอก็หกสิบละก็ผ่านละรายวิชานี้ นะครับและจะมีอีกหมวดหมู่คะแนนหนึ่งก็คือเป็นคะแนนพิเศษครับก็คือช่วยงานครูอย่างที่ครูบอกอวิชาก่อนแล้วใช่ไหมว่าจะมีคะแนนพิเศษให้อย่างเช่นนักศึกษาที่มาช่วยครูแข่งทักษะ นะครับก็คือแข่งระดับอสจไปภาคอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ก็มีคะแนนพิเศษให้นะครับ พูดง่ายๆถ้าได้คะแนนพิเศษปุ๊บก็เกรดสี่ทันทีอ่ะไม่ต้องคิดอะไรมาก ถูกต้องไหมนะครับ ที่ครูเคยบอกไปแล้วเหมือนกันครับหนึ่งสิ่งอ่าหนึ่งแข่งทักษะสองสิ่งประดิษฐ์นะครับ มีสองอย่างครับกิจกรรมที่เราต้องร่วมมือกันช่วยกันนะครับ แข่งทักษะก็แข่งทักษะเกี่ยวกับเรื่องของการขายสินค้าออนไลน์ครับ ก็คือการเขียนเว็บในลักษณะที่เป็นขายสินค้าออนไลน์นั่นเองนะครับ
คอมข้างบนนี่มันพิการใช่ไหมอาจารย์
ถ้าใครสนใจนะครับก็มาลงชื่อนะครับ แล้วก็มาหาครูได้นอกรอบนะครับเดี๋ยวหลังหลังจากที่เราเรียนนะฮะก็มาหาครูได้นะครับ ตรงนี้นะ โอเคนะครับ ก็อันนี้เป็นสัดส่วนคะแนนนะฮะอ่ะคราวนี้ในขณะนี้ครับ เดี๋ยวครูจะให้พวกเธอทำการทำแบบทดสอบหน่วยที่หนึ่งกันก่อนนะครับครูจะดูว่าตอนนี้เธอมีความรู้ความเข้าใจขนาดไหนนะครับ ในส่วนนี้นะ โอเคนะครับโอเคครับ ก็นะครับ ในส่วนการอธิบายนะครับ จุดประสงค์รายวิชาก็คงจะเสร็จสิ้นเพียงเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวอันดับต่อไปนะครับครูก็จะแนะนำให้พวกเธอติดตั้งโปรแกรมนะครับ ติดตั้งโปรแกรมที่จำเป็นต้องใช้นะครับ แล้วก็สิ่งที่จำเป็นนะครับในการเรียนรายวิชานี้ต่อไปนะครับ